ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ก็ในวันที่ 28 นะครับ กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก่อนที่เราจะไปหวยวันที่ 1 มีนาคมนะครับ 2564 นะครับ น่าไอ้เมียวเนี่ยมากวนอีกแล้วบังอีกแล้ว ครับเดี๋ยวเราก็ลองมาไล่ดูสูตรนะครับที่สมพงษ์เคยทำให้นะครับผม สูตรที่ว่าเราให้หวยกันไปนะครับผม เหมียวกวนนะครับ ไอ้เหมียว นี่ครับก็ เดี๋ยวมาไล่งวดวันที่ 16 มกราคมนะครับ 2564 นะครับผม ซึ่งนะครับหวยนะครับออก 395 นะครับเนี่ย395 นะครับ อันนี้คือหวยที่หวยออกนะครับ 395 นะครับ ก็เลขล่างก็เป็น 15 นะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมาไล่สูตรนี้นะครับผมซึ่งมันเข้ามา 3 งวดแล้วนะครับ นี่ครับ395 นะครับเอา 395 ตั้งนะครับแล้วก็ เอา 15 นะครับเลขล่างนะมาไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็บวกกันนะครับผม5บวก5ก็เป็น0นะครับ9บวก1นะครับผม9บวก1ก็เป็น0นะครับเป็น10นะครับก็คือได้ใส่10 10ก็คือ0นะครับผม แล้วก็ เอา1กับ5บวกกันนะครับเลขล่างครับก็1บวก5ก็ได้6นะครับผมแล้วก็เอา6กับ3นี่ไปบวกกันนะครับได้9นะครับ นายเหมียว เหมียวก็กวนนะครับผมอย่าลูกอย่า นี่ครับก็ได้เลขมาก็คือ900นะครับผม900นะครับ9บวก0บวก0นะครับก็ได้9นะครับผมเดินหน้า1นะครับคือ0นะครับนี่คือเลขวิ่งครับเลขหลักเลยครับผมก็ตัวนี้นะครับคือเลขหลักนะครับเลข0นะครับ นี่ครับ0คือเลขหลักนะครับก็ขึ้นเป็น1นะครับ2 3 4นะครับ นี่ครับเลข0นะครับคือเลขหลักเลขวิ่งวิ่งได้เลยครับผม ไอ้เหมียว นี่นะครับวิ่งได้เลยนะครับ ก็เราก็เอา2บวก1ก็คือได้3นะครับ เอา9บวก0ก็คือได้9นะครับ เอา3บวก7ก็คือได้7นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เอา0 0 9มาใส่ตรงนี้ครับ900นะครับ900นะครับ หวยออกอะไรครับ0วิ่ง0นะครับออก0นะครับผมได้บนได้0นะครับ07นะครับ307หวยออกนะครับ หวยออกวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับก็คือ307นะครับล่าง97ซึ่ง9ก็มี0ก็มีนะครับนะฮะมี0นะครับผม0ออกเต็มๆนะครับมี0นะครับเลขวิ่งนะครับ9บวก0บวก0ได้9นะครับเดินหน้า1เป็น10นะใส่0นะครับ นี่ครับ วิ่ง0ได้เลยครับ0 0มานะครับ0 0 7นะครับ นี่นะครับส่วนเลขล่างก็เป็น9นะครับ หวยออก97นะครับ นี่นะครับผม 9ก็วิ่งได้0ก็วิ่งได้นะครับ โอเคงวดต่อไปนะครับผมนี่คือหวยออก307ครับเหมือนเดิมครับเอา307ตั้งนะครับ307 97นะครับบวกกันนะครับ9บวก7ก็ได้14นะครับ9บวก0ก็ได้9นะครับ เอา9บวก7ได้16ได้6นะครับผม6บวก3ก็ได้9นะครับผม6บวก3ได้9นะครับ9บวก9บวก4 9บวก9 2 18นะครับแล้วก็บวกอีก4เป็น22ใส่2นะครับผมเดินหน้า1เป็น3นะครับวิ่งได้เลยตัวนี้ครับวิ่ง3ได้เลยครับ ครับ ไม่ออกอะไรออกไม่ออกอะไรครับไม่ออก0339ครับมาทั้งหมดทั้งล่างเลยครับวิ่ง3ฮะ นะครับมาทั้งหมดทั้งล่างเลยครับ นะครับออกวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ วิ่ง3นะครับวิ่ง3คือตัวนี้นะครับ ไม่ออกอะไร603นะครับแล้วก็39นะครับ นะครับก็คือเดินหน้าขึ้นไป4 5 6 7นะครับ บวกกันเป็น9นะครับ บวกกันเป็น5นะครับ2บวก3เป็น5บวก7 3นะครับผมหวยมาเต็มก็9 3อันนี้เล่นง่ายครับผม39นะครับเพราะว่ามันมี9เยอะครับ39เนี่ยมาไงก็มาครับ นะครับวิ่ง9 39นะครับ39แล้วออก603นะครับแล้วก็39นะครับ งวดต่อไปครับคืองวดวันที่เราก็เอาตัวเก่าครับ603มาตั้งนะครับผม แล้วก็บวกด้วย39นะครับก็คือตัวนี้นะครับผม นี่ครับก็คือ603นะครับ39นะครับ บวกกัน3บวก9ได้12นะครับ ได้12นะครับ3บวก0ก็ได้3นะครับ3บวก9ก็ได้12นะครับ นะครับก็คือใส่2ตัวนี้นะครับ3 9ล่างเลขล่างบวกกันได้2นะครับ9บวกกับ6ก็เป็น8ครับ8 2 3ไอ้8 3 2นะครับ8บวก3เป็น11นะครับ11บวก2เป็น13นะครับเดินหน้า1เป็น4นะครับนี่ครับตัวนี้วิ่งรูดได้เลย4ครับวิ่ง4นะครับผม นี่ครับ4นะครับงวดนี้ผมว่า4งวดนี้มาแน่ครับ4ครับถ้ามาตามสูตรนะครับสูตรมาครับถ้าเกิดมาครับก็คือ4ได้เลยครับ วิ่ง4ครับ นะครับแล้วก็เอา5บวกก็4 5 6 7 8นะครับ ก็บวกกันครับเป็น11ครับใส่1ครับบวกเป็น7ครับ เป็น8 7บวก8เป็น15เป็น5นะครับผมนี่นะครับเลขในก็เอาโครงสร้างคือ8 3 2มาใส่8 3 2มาใส่นะครับผม นี่นะครับ ให้วิ่ง4นะครับกับ3ครับรูดนะครับ3 4 1 4 7นะครับ4 5 4 8นะครับ4 3 4 2ครับเลขในกรอบนะครับผม แต่สมพงษ์พันโทนะครับให้วันนี้ก็คือ1 3 4นะครับผมนะครับ1 3 4ครับเพราะว่า1กับ3 3กับ4อาจจะมา2ตัวครับมาคือ4 1 4 1นี่มาครับผมคิดว่าจะน่าจะมาครับ4กับ1นะครับ4 1ในตัวเด่นนะครับผมก็เอาไปเลขบนเป็น1 3 4นะครับส่วนเลขล่างก็คือ5 4นะครับผมก็คือตัวนี้ นะครับผม ครับก็ให้กัน517ไว้ด้วยนะครับผมก็คือตัวนี้517 517 571นะครับผม แล้วก็ล่าง54ครับ วิ่ง3รอง4ครับวันนี้นะครับเด่น4นะครับผม วันนี้เด่น4นะครับผม ส่วนใครจะไปรูด4ก็รูดได้เลยครับ41 42ยัน49ครับผมรูดได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ตามนี้นะครับลองคำนวณดูนะครับผมก็ไม่อยากให้ทิ้งสูตรนี้นะครับผมใช้เลขบนก็คือเลขที่ออกงวดที่แล้วครับ603ครับ นะครับ ก็39นะครับผม มาบวกกันนะครับก็จะได้เร็วออกมาคือเลข ถ้ามาตามสูตรนะครับก็คือวิ่ง4ได้เลยรูด4นะครับผมรูด4คือตัวนี้นะครับผม เราจะไปซื้อ41นะครับ47 45 48นะครับ43 42ก็ได้นะครับผมหรือใครจะรูด4ไปเลยก็ได้นะครับผม นี่นะครับผมตามนี้เลยนะครับผม เลขที่สมพงษ์ให้นะครับฟันธงนะครับ134นะครับแล้วก็54แล้วก็ตัด517ด้วยกันครับก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ให้ลอง3เด่น4นะครับบนล่างจัดไปครับวันนี้ครับผม ตามนี้นะครับผมสูตรนี้อย่าทิ้งนะครับผมเพราะว่าเข้ามาทุกงวดไม่เข้าแค่งวดวันที่30 ธันวาหรือไงงวดเดียวครับนอกนั้นก็เข้าหมดมาทุกงวดครับผมFC ก็อย่าลืมสูตรนี้ครับเอาไปใช้ดูนะครับผมนะครับตามนี้นะครับ เอาเลขบนตั้งนะครับเลขล่างนะครับบวกกันนะครับ3บวก9ได้2ครับก็เอามาบวกกันนะครับก็จะได้เลขมาตรงนี้แล้วก็บวกกันได้เลขอะไรนะครับให้เดินหน้าเป็น1นะครับตัวนี้คือตัวหลักนะครับตัวเด่นเลยครับตัววิ่งก็คือเลข4นะครับผมให้ FC รูด4นะครับวันนี้นะครับผม นะครับส่วน4อะไรก็ประมาณนี้ครับ4อะไรครับ ก็40 41 42 43 44 45 46 47 48 49นะครับก็04กลับด้วยครับ14 44นะครับ45 46 47 48 49นะครับแล้วก็เลขในกรอบก็คือ41 47 45 48 43 42นะครับรูด4นะครับวันนี้รูด4ครับ บนล่างรูดไปเลยครับผมนะครับก็อย่าลืมกัน32นะครับแล้วก็83 82ด้วยนะครับผมนี่นะครับผม ตามนี้นะครับผม โอเคส่วนเลขที่ เด็ดๆนะครับผมก็คือตัวนี้เลยครับผม บนนะครับวัน1มีนานะครับผม825 285นะครับ286 278นะครับผม276นะครับตัวนี้คือ1มีนาก็คือพรุ่งนี้นะครับผมนะครับส่วนล่างตัวนี้นะครับตัวเด็ดนะครับ2 1วิ่ง2นะครับแล้วก็2 3 2 1 2 3นะครับ นี่ครับตามนี้นะครับแล้วก็ กันด้วยนะครับตัวนี้คือ59นะครับผมกันนะครับตัวนี้คือตัวเด่นในกรอบคือตัวเด่นนะครับผมวิ่ง2ครับวิ่ง2ได้เลยครับเด่น2ครับ นี่คือเลข เด็ดนะครับผมก็ ไม่ต้องถามว่ามาจากไหนนะครับก็ FC ก็ลองเอาไปกันเอาไปซื้อดูนะครับผมไม่ต้องเยอะครับผมก็ลองเอาไป พิจารณาดูนะครับผมนะครับตามนี้นะครับผม285นะครับ286แล้วก็275 276นะครับล่างนะครับ23แล้วก็21นะครับผม แล้วก็23นะครับกัน59นะครับตัวนี้เน้นๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็แล้วแต่ FC นะครับผมก็ส่วนที่สูตรที่ให้ไปนะครับ ตามนี้นะครับผม ก็อย่าลืม ลองไปใช้ดูนะครับก็ถ้าเกิดมันมาตามนี้ก็เหมือนกับเลขตัวเดียวกันนะครับผมเพราะว่า นี่นะครับผม228 285ก็คือ28 285นะครับ285นะครับ286ในกันนะครับผม แล้วก็275นะครับก็คือตัวนี้นะครับ275 276กันนะครับผมกันนะครับ ก็ ตามนี้ครับผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไปให้ Sompong Travel เป็นกำลังใจนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ